อ่าต้องบอกว่าอย่างนี้ครับปัจจุบันสี่ล้านไม่มีใครขาย บางบางองค์เนี่ยแพงกว่าโลหะ
อ๋อแพงกว่าเหรอโอ้โหนี่ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยหลักพันก็มีหลักหมื่นก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับหลักร้อยก็มี
หลักร้อยก็มีแล้วทันแล้วแท้แน่นอน
ใช่ครับเดี๋ยวฝากพี่อ้วนแจก FC ด้วย
อ้าวโอ้โห
มีทั้งแหวนปลอกมีด
ครับ
แหวนหน้าพระพุทธถ้าเป็นรุ่นแรกก็จะเป็นแหวนหน้าพระพุทธปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
อ่า
อันนี้ปัจจุบันถ้าสภาพสวยๆ
ครับครับ
นะครับสี่แสนไม่มีใครออก
ฮะ หน้าพระพุทธเนี่ย
หน้าพระพุทธ
ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับโอ้โหเราก็ยังวนเวียน อี พี นี้ก็ยังอยู่อยุธยากันอยู่คือ อี พี ก่อนหน้านี้ ไปสัมภาษณ์พี่เด่นยุทธยานะครับก็คือเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติไปแล้ววันนี้พูดไปไม่มีใครไม่รู้จักนะครับกระแสชั่วโมงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแล้ววันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากพี่ชัดชัยมงคลนะครับถือว่าเป็นพี่อีกหนึ่งท่านนะครับที่มีความรู้ความสามารถและมีความชำนาญในสายตรงหลวงปู่ดู่เลยพบกับพี่ชัดนะครับพี่อ่าพี่ชัดชัยมงคลนะครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า วันนี้เนี่ยพี่เนื่องด้วยเวลาเราน้อยนะครับอ่าขอเท้านิดนึงว่าอย่างวัดสแกเนี่ยพี่ก็จะมีอาจารย์เฮงไพวันที่เรารู้จักกันหลวงปู่ศรี
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หลวงปู่ดู่แต่วันนี้ผมขอมาในตอนหลวงปู่ดู่อย่างเดียวเลยแล้วกันนะพี่นะก็เดี๋ยวขอความรู้จากพี่ชัดหน่อยนะครับพี่
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับก็นะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับชัดชัยมงคลนะครับก็เป็นกลุ่มไตรอุทิศนะครับในส่วนของวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนี่ยถามว่า ปัจจุบันอย่างที่บอกว่าได้รับความนิยมนะครับทีนี้โดยส่วนตัวผมกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนี่ยก็สัก ประมาณ สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อเล่นพระสายนี้โดยตรงเลย
นะครับคุกคีมา สายนี้โดยตรงเลย
สายโดยตรงก็คือหมายความว่าพี่เล่นพระมาเนี่ยสิบกว่าปีก็คือเล่นหลวงปู่ดู่โดยตรงมาเลยไม่ได้โอ้โหในมั่นคงในสายนะครับนี่อย่างนี้ซึ่งวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่วัดสแกวันนี้พี่เชื่อว่ามีหลายเยอะมากเลยนะ
อย่างเดียวเลย เยอะเยอะมาก
แล้วอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองจริงไม่จริงไม่รู้คือ ยังมีอีกหลายๆพิมพ์อีกหลายๆแบบที่คนยังไม่รู้กันแล้วทันหลวงปู่หลวงปู่สร้างแน่นอนแล้วมีประวัติการสร้างบันทึก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้อมูลชัดเจนเลยเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ยังมีอีกนะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราขออย่างนี้ก่อนพี่ พระหลักยอดนิยมของหลวงปู่ดู่เนี่ยพี่
ครับ
มีรุ่นไหนมีรุ่นไหนบ้าง
อ่าเดี๋ยวแยกเป็นว่าเป็นพระหลักยอดนิยมที่
เอาแบบว่า top form เลย
ผู้ศรัทธาหรือนัก
top form top สิบเลย
นักสะสมที่จะรู้จักกันทั่วไป
ครับ
ไม่พ้นเหรียญเปิดโลก
อ่าเปิดโลก
อ่านะครับเหรียญยันดวง
เหรียญยันดวง
เหรียญเศรษฐี
เหรียญเศรษฐี
เหรียญหลวงปู่ทวด
เหรียญหลวงปู่ทวดอ่าข้างบัว
ข้างบัว นะครับแล้วก็ชุดเหรียญหล่อในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
อ่าพระเหนือพรหมอะไรอย่างนั้นเหรียญหล่อ
อ่าพระเหนือพรหมเสมาสี่เหลี่ยมข้างบัว
ครับ อ่า
อะไรต่างๆเหล่านี้
นะครับ
รวมถึงอ่า ย่อยลงมาก็จะเป็นในส่วนของเหรียญแปดสิบสี่ปีอัลปาก้าหรืออะไรต่างๆเหรียญปฏิบัติธรรมปีสองพันยี่สิบสี่อันนี้ที่เราได้
อ่า ครับ อันนี้คือเนื้อโลหะ
รู้จักกันทั่วไปเนื้อโลหะ
แล้วมีเนื้อผงที่ได้รับความนิยมไหม
เนื้อผงที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นพระพรหมพิมพ์ใหญ่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด
พิมพ์ใหญ่ อ่า
อันนี้ก็ได้รับความนิยมแต่ถามว่า จะเป็นที่รู้จักเหมือนกับโลหะไหมจริงต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบางบางองค์เนี่ยแพงกว่าโลหะ
ขอแพงกว่าเหรอโอ้โหนี่ผมก็ไม่รู้นะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ทีนี้ว่าเอาว่าความเป็นที่รู้จักเนี่ยจะรู้จักกันน้อยกว่าเนื้อโลหะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าถึงค่อนข้างยาก
ตายแล้ว ครับ อ๋อ ครับ ทีนี้เนี่ยพี่วัตถุมงคลของหลวงปู่ดูต่างๆเนี่ยเราทราบแล้วทีนี้ผม อันนี้ขอเป็นพระสวยๆแชมป์ๆที่พี่เก็บไว้เลยนะ
ครับถ้าเป็นนับเป็นเรียกว่าความสำคัญอันดับหนึ่งในวัตถุมงคลก็จะเป็นพระพรหมพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่าอันดับหนึ่ง อ่า สวยมากเลยนะครับพี่
ถ้าเป็นฟอร์มนี้นะครับอย่างคนทั่วไปจะบอกว่าพระพรหมพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งเจ็ดเราก็จะหาบูชากันได้อยู่ประมาณหลักหมื่น
ครับ หลักหมื่นแต่ถ้าแชมป์อะพี่
แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ถ้าแชมป์ต้องว่ากันไปถึงหลักแสน
เป็นแสนนะครับพี่
แสนหนึ่งอยู่ไหมไม่อยู่
ไม่อยู่นะครับพี่
ต้องสามแสนสี่แสนอัพองค์นี้องค์แชมป์นะครับองค์นี้
ของของอันนี้เจ้าของพระคือใครครับ
ของ พี่ตอสคุณ
ปิติพิรมภักดีนะครับโอ้โหนี่องค์ของพี่เขาเลยนะครับขอบคุณพี่เขาด้วยนะที่เอื้อเฟื้อภาพนะครับพี่แล้วอ่ะอย่างที่เราเห็นนี้แล้วแล้วองค์ถัดมาแล้วครับพี่เป็น
ปิติพิรภักดี องค์นี้ของพี่ตอสเลย ครับ องค์ถัดมาถ้าจะเอาความสำคัญ
อันดับสอง
อันดับสองลองลองลงมาก็จะเป็นชุดพระสมเด็จเป็นเนื้อผงอีกเช่นกัน
อ่าเป็นเนื้อผง
นะครับแต่เป็นในส่วนของพระยุคแรกๆซึ่งก็จะมีหลากหลายวาระวาระที่หนึ่งก็จะย้อนไปนู่นเลยครับในรุ่นแรกในปีสองสี่เก้าสอง
ครับ ทั้งหมดกี่พิมพ์
สองสี่เก้าสามปัจจุบันนี้เจ็ดสิบกว่าปี
เก้าสามอ๋อก็นี่นี่พี่ มีทั้งหมดกี่พิมพ์ครับพี่
มีทั้งหมดหลักๆก็จะเป็นพิมพ์ฐานบัวฟันปลาแล้วก็พิมพ์พิมพ์ฐานพระทิพย์มาอุ
อ่าเนี่ยขึ้นดูรูปเลยอ่าฐานพันทิพย์เบอร์สองมาอุนะครับ
อ่าจริงๆจริงๆทั้งฐานพระทิพย์มาอุทั้งฐานบัวฟันปลาเนี่ยความนิยมอยู่ในระดับเดียวกัน
เดียวกันอยู่ที่ความสวยแล้ว
อยู่ที่วาระความสำคัญ
วาระ ครับ
เช่นมีทั้ง สมเด็จเนื้อว่านมหาเมฆ
อ่า
ที่จะผสมน้ำว่านซึ่งเชื่อว่ามีเทวดารักษาอยู่ในว่านนั้นๆนะครับแล้วก็ความสำคัญในพระชุดสองสี่เก้าสอง
ครับ อ่าโอ้โห
สองสี่เก้าสามเนี่ยหลวงปู่ดู่ท่านจะเมตตาตั้งอาการสามสิบสองคือจานด้วยดินสอ
ครับ จานด้วยดินสอโอ้โหนี่สุดยอดเลย
รอบองค์พระ เพราะนั้นถ้าย้อน
เราก็
ไปลึกแบบนั้นเนี่ยก็ราคาเป็นแสนอีกเหมือนกัน
อ่ะฮะ แสนเหมือนกันนะถัดมาแล้วครับพี่
ถัดมานอกนั้นก็จะเป็นเหรียญยอดนิยมที่เรารู้จักกันทั่วๆไปละ
อ่าอันนี้เป็นโลหะและอันนี้โลหะและ
ใช่ครับ
เรายอดนิยมเบอร์หนึ่งของโซนโลหะเลย
ถ้าเป็นความนิยม
ครับ
ในในภาพรวมทั่วไปโลหะก็จะทุกคนก็จะยกให้เป็นเหรียญเปิดโลก
ของโลหะ เหรียญเปิดโลกนะครับมีถ้าแพงสุดก็คือทองคำอยู่แล้วเป็นล้าน
เป็นเนื้อทองคำ
ทองคำเป็นล้านนะครับเหรียญเปิดโลกบูดู
หลักล้าน ใช่ครับ
นะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้แหละเอ้ยมันเป็นล้านเป็นล้านถ้ามีสวยแชมป์เนี่ยพี่อย่างในรูปของพี่เนี่ยอันเนี้ยพี่รับเช่าเท่าไหร่
เหรียญ
เอาในรูปพี่เลยเนี่ยอันนี้เลย
เหรียญเปิดโลกก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำเนี่ยจะมีสองบล็อกก็จะมีบล็อกห้าแตก
ทองคำ ครับ ครับ
ถ้าแตกปัจจุบันเช่าหาบูชากันอยู่
อะไรนิยมกว่ากันพี่ห้าแตกกับห้าไม่แตกห้าแตกนิยมสุด
ห้าแตก อ่าจะจะจะแยกกันในส่วนห้าแตกว่านิยมสุด
ครับถ้าสวยอย่างในรูปนี้เลยอย่างองค์นี้เลยเนี่ยพี่เท่าไหร่พี่
นะครับ ก็ว่ากันอยู่ที่ประมาณสามล้านบวกลบ
เอาพี่ซื้อ สมาชิกแฟนเพจอ้วนพระรามห้า FC ดูอยู่เนี่ยพี่สองล้านห้านี่ได้เงินสดกลับบ้านแน่นอนได้แน่นอนนะแชมป์เนี่ยอย่างนี้นะ
ได้ครับแชมป์แชมป์ได้แน่นอน แชมป์แชมป์ได้แน่นอน
สตาร์ทเลยห้าแตกอย่างนี้นะพี่แล้วก็บล็อกถัดมา
บล็อกถัดมาก็เป็นห้าไม่แตก
ห้าไม่แตก
ห้าไม่แตกก็อยู่ประมาณสักล้านปลายๆถึงสองล้านต้น
อ่า ทีนี้อ่าโอเคทองคำจบแล้วแล้วก็ลองมาเปิด
ในในเปิดโลกก็เป็นเหรียญเงิน
เหรียญเงินลองมาก็จะเป็นเหรียญเงิน
เหรียญเงินใช่ครับ
ถ้าแชมป์แชมป์อย่างในรูปนี่อ่านี่นี่เราขึ้นเหรียญเงินแล้วนะ
สามแสนกว่า
สองแสนห้านี่ได้เงินกลับบ้านแน่นอนถ้าอย่างในรูปนี้นะถัดมาก็จะเป็นเนื้อ
ได้แน่นอนได้แน่นอน แล้วก็เป็นตะกั่ว
ตะกั่ว
ตะกั่วจะเป็นบล็อกมีตัวหนังสือตะกั่วจะมีสองบล็อก
ครับ อ่าตะกั่วก็จะมีสองบล็อก
จะมีตัวหนังสือแล้วก็ไม่มีตัวหนังสือ
ครับ ครับ
มีตัวหนังสือนี่สร้างแค่สี่ร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นราคาจะสูงกว่า
สูงกว่าถ้าอย่างในรูปเนี่ยแชมป์แชมป์อย่างนี้เลย
แชมป์ก็ราคาใกล้เนื้อเงินเลย
โอ้ยจริงเหรอ
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆสามแสน
ตายห่าแล้วโอ้โหผมได้มาผมก็นึกว่าถูกกว่านี้
อยู่ใกล้ๆสามแสน
เอาว่าสองแสนห้าพี่
อ๋อได้เงินแน่นอน
แน่แน่แน่นอนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อตะกั่วแบบมีหนังสือ
ใช่แล้วก็ลงมาก็ไม่มีตัวหนังสือ
แล้วก็ อ่าไม่มีตัวหนังสือก็อ่านี่คืออันนี้ไม่มีตัวหนังสือ
อ่า
ไม่มีตัวหนังสืออย่างนี้แชมป์แชมป์เท่าไหร่พี่
ไม่มีตัวหนังสือแชมป์ไม่มีตัวหนังสือหนึ่งพัน
สร้างกี่องค์ก่อน หนึ่งพันอ่าแต่แต่ถ้าอย่างนี้สวยอย่างนี้เลย
ถ้าสวยๆแชมป์ก็อยู่ประมาณสักสองแสน
อ๋อแสนห้าได้ตังค์กลับบ้านแน่นอนนะแสนห้าได้ตังค์นี่เรานี่ดูศึกษาวิเคราะห์แยกบล็อกแถมราคาให้ด้วยเผื่อใครชอบเฮ้ยไปรื้อที่บ้านมานี่มาหาพี่เขาได้เลยที่
ประมาณนี้ อ๋อได้ได้ตังค์แน่นอน ใช่ครับ
ห้างเดอะสกายนะแล้วถัดมา
ถัดมาก็ทองแดงทองแดงตอนนี้ก็แสนบวกลบ
อ่าแสนบวกลบเอาว่าเจ็ดหมื่นห้าได้ตังค์กลับบ้านแน่นอนได้ตังค์แน่นอนถ้าถ้าสวย
อ๋อได้ตังค์ ไปไปทางไหนก็ได้ตังค์
<laughs> มาทางผมก็ได้
<laughs> นะครับ นะครับ
อันนี้คือเป็นเปิดโลก
เปิดโลกเลยเปิดโลก
ใช่ไหมฮะอ่านี่นะฮะอันนี้คือทองแดงนี่คือรูปทองแดงแล้วถัดมาจากรุ่นเปิดโลกแล้วเป็น
ถัดมาก็จะเป็นเหรียญหล่อใช่ชุดเหรียญหล่อปีสองสอง
เหรียญหล่อ เหรียญหล่อนี่มันมีทั้งหมดกี่แบบผมถ้าจำไม่ผิดจะมีรูปหล่อท่านด้วยนี่ที่เป็นเสมา
มีครับ ในชุดหล่อปีสองสองจะมีทั้งรูปหล่อท่านเป็นเหรียญเสมานะครับรูปหล่อท่านในส่วนของเหรียญสี่เหลี่ยม
ครับ สี่เหลี่ยม
แล้วก็รูปพระพรหมเหรียญหล่อ
พระพรหม อ่า
แล้วก็เป็นในส่วนของรูปหล่อลอยองค์ก็มีทั้งเป็นพิมพ์หลวงพ่อทวดแล้วก็หลวงหลวงปู่
แล้วผมเคยเห็นนะพี่ที่มันหล่อแล้วเขาตัดแค่มีองค์พระพรหมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าแพงเลยเหรอพี่
มีมี แพงครับราคาไม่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 ได้หนี
ไม่มีไม่มีราคากลาง
ไม่ได้หนีไปกับเต็มองค์ นะครับแล้วความสำคัญก็คือในการหล่อเนี่ยเราไม่สมบูรณ์ในพระองค์นั้นนะไม่สมบูรณ์แต่อย่างที่บอกว่าหลวงปู่ท่าน
อ๋อ
ยกพระรัตนตรัยเนี่ยคือสำคัญมากๆท่านก็บอกว่าให้ตัดเอาในส่วนที่ดี
ท่านท่านท่าน อ่า
เพราะนั้นก็จะตัดเอาในส่วนของพระพุทธ
เป็นพระพระพุทธโอ้ถ้าอย่างนั้นเขาว่าแพงเลยใช่ไหม
ออกมา ก็แพงครับนอกนั้นก็จะเป็นความสำคัญจริงๆความสำคัญทั้งหมดที่ไล่เรียงมาในส่วนของโลหะเนี่ย
ได้รับความนิยมหมดแหละที่พูดมาเนี่ยนิยมหมดแต่ว่าเราแค่ไปแยกเป็นเซตให้ให้ให้สมาชิกดูว่าอ่านี่เซตนี้เป็นอย่างนี้เซตนี้เป็นอย่างนี้เซตนี้เป็นอย่างนี้
นิยมหมดนะครับนอกนั้นก็จะ ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็จะเป็นเหรียญยันดวงเหรียญยันดวงอย่างเงี้ยก็บางท่านก็จะต้องรู้ว่าเงิน
เหรียญยันดวงอ๋อไอ้นี่ว่ายันทะลุไม่ทะลุอะไรใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่มีนิยมมีไม่นิยมทีนี้ในเนื้อทองคำเมื่อกี้เราพูดเรื่องเปิดเปิดโลก
ครับเปิดโลก
ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเหรียญยันดวงเนี่ยถ้าเป็นเนื้อ
ก็มีทองคำเหมือนกัน
เนื้อทองคำเนี่ยราคาสูงที่สุดในบรรดาโลหะ
ฮะ
ถ้าเหรียญยันดวงเนื้อทองคำเนี่ยราคาสูงกว่าเหรียญเปิดโลกแพงกว่าเพราะเหรียญยันดวง
แพงกว่าเหรอ อ้าวตายอะไม่รู้นะเนี่ย
เนื้อทองคำเนี่ยสร้างแค่สิบหกเหรียญ
ถ้าเกิดสมาชิกดูผมอยู่เนี่ยแล้วที่บ้านเขามีแล้วแท้ทันทีเนี่ยมาขึ้นเงินสดที่พี่ได้เท่าไหร่ครับ
อ่าต้องบอกว่าอย่างนี้ครับปัจจุบันสี่ล้านไม่มีใครขาย
โอ้โหก็ส่วนมากพระสิบหกองค์ก็คงจะรู้ว่าแหละอยู่ที่ใครบ้างอะนะ
ถูกแล้วก็เราก็อยากได้บูชากันมากๆแต่ว่าไม่มีใครออกให้บูชา
แต่ว่าถ้าสี่ล้านได้แน่นอน
เอาได้แน่นอน
อ่านี่นี่นะครับวันนี้นะ
ได้แน่นอน
แล้วก็ยังมีวัตถุมงคลที่เป็นโลหะอีกหนึ่งชนิดไม่พูดถึงไม่ได้ คือแหวน
อ่าถ้าเป็น
มีทั้งแหวนปอกมีดนะพี่นะถ้าผมจำว่ามีทั้งแหวนปอกมีดแล้วก็แหวนอ่าหน้าพระพุทธนะครับพี่เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ หน้าพระพุทธ นะครับก็ถ้าในส่วนของโลหะเนี่ยถ้าจะพูดกันนี่ก็เป็นจักรพรรดิของ
ครับ
วัตถุมงคลอีกเช่นเดียวกันก็เป็นแหวนในแต่ละวาระในแต่ละปีของหลวงปู่ดู่ท่านนะครับ
ครับ
ก็จะมีทั้งแหวนปลอกมีด
ครับ
แหวนหน้าพระพุทธถ้าเป็นรุ่นแรกก็จะเป็นแหวนหน้าพระพุทธปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
อ่า
อันนี้ปัจจุบันถ้าสภาพสวยๆ
ครับครับ
นะครับสี่แสนไม่มีใครออก
ฮะ หน้าพระพุทธเนี่ย
หน้าพระพุทธ
ที่พี่ใส่เนี่ย
อันนี้เป็นปีสามสอง
ถ้าถ้าถ้าเป็นปี
ถ้าเป็นหนึ่งถ้าเป็นปีหนึ่งเก้าสภาพสวยๆ
หนึ่งเก้าเนี่ยที่ที่ขึ้นในรูปเนี่ย
อ่านะครับ
เท่าไหร่นะ
สี่แสนไม่มีใครออก
ถ้าผมมีเนี่ยสี่แสนพี่ซื้อแน่นอนโอ้
เอามีมีล่าสุดบูชามาผ้าอ่าองค์ในภาพนี้ก็ก็เพิ่งบูชามา
โอ้โห สี่แสนนี่มาขึ้นเงินสดพี่ได้เลยนะ
ได้เลยครับ
ตาเดียวไม่ต้องประกันนะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่อย่างนี้คือศักดิ์ศรีสายตรงครับพี่
แล้ว แล้วก็ไล่มานะครับเอาในส่งหน้าพระพุทธก่อนไล่มาจากหนึ่งเก้าก็มีสองสอง
ครับ ครับ
นะครับมีสองสี่มีสองห้ามีสองเจ็ด
ครับ
นะครับมีสามศูนย์ สามหนึ่งสามสอง
ครับ โอ้โหหลายปี
อ่าหลายปีแล้วก็แต่ละปีเนี่ยก็จะมีทั้งหน้าเล็กหน้าใหญ่แล้วก็มีพิมพ์ที่แตกต่างกันไปในในในบางส่วนส่วนปล่องมีดรุ่นแรกก็จะเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ครับถ้าปอกมีดสวยๆเท่าไหร่พี่
ปล่องมีดสวยๆถ้าเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยถ้าเป็นวันนะทองเหลือง
ครับ
ซึ่งจะเช่าหาบูชากันอันนี้ในส่วนของปลอกมีดนะครับ บูชากันนะตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น
สี่หมื่นถ้าสามหมื่นพี่รับเช่าแน่นอนนะ
อ๋อได้ได้แน่นอนได้แน่นอน
ขึ้นเงินสดได้เลยนะฮะนี่
ได้แน่นอนแล้วก็จะมีเนื้อเงินอะไรต่างๆก็ราคาจะสูงเป็นหลักแสน
หลักเงินสวยๆเท่าไหร่พี่
เงินสวยๆตอนนี้ยังไงก็ต้องมีสองแสนอัพ
สองแสนอัพแสนแปดนี่ได้เงินสดได้แน่นอนนี่นี่มีเลยสวยๆเลยนะได้แน่นอน
อ๋อได้ได้แน่นอนได้แน่นอนสวยๆสวยๆได้แน่นอน นะครับแล้วปล่องมีดก็จะมีจากสองสามไปก็จะมีในส่วนของซื้อที่ดินปีสองเก้านะครับแล้วก็ปีสองห้าสามสอง
อ่า ครับแล้วเกิดสมมุติผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเนี่ยพี่ผมสามารถใช้วัตถุมงคลยังไงได้เกิดเงินผมน้อยมนุษย์เงินเดือนไปเอาเงินที่ไหนไปเช่ามาใช้บูชาผมจะบอกให้นะหลวงปู่ดู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสายนะที่ ใช้คำว่ายังไงดีพี่มีทุกช่วงราคา
อ่าครับ
หลักพันก็มีนะพี่นะหลักพันก็มีหลักหมื่นก็มี
ครับ ครับ ใช่ครับหลักร้อยก็มี
หลักร้อยก็มีแล้วทันแล้วแท้แน่นอนแบบมีแน่นอนนะครับพี่ขอพี่แนะนำหน่อยได้ไหมครับถ้าเกิดสมมติตังน้อยพี่ผมมนุษย์เงินเดือนผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
หาเช้ากินค่ำแต่ผมอยากจะบูชาอยากจะศรัทธามีรุ่นไหนที่แนะนำบ้างเพราะว่าพี่เขาสายตรงนี่
ครับ
ชัดเจนแน่นอน
จริงๆไตรอุทิศเราแนะนำกันอยู่แทบจะทุกวันอยู่แล้วสำหรับผู้ศรัทธาเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยอยู่ในสายศรัทธาเพราะนั้นโดยหลักๆแล้วผู้ที่จะบูชานะครับก็จะเน้นว่าจะไปใช้กรรมเพื่อที่จะปฏิบัติภาวนา
อ่า ครับ อ่า ครับ
วัตถุมงคลของหลวงปู่ยังมีราคาหลักร้อย
ที่ทันท่าน
ที่ทัน
แน่นอน
ถ้าใช่ครับจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
อ่า
เช่นสมเด็จใบโพ
ครับนี่นี่นี่ให้พี่เขาโชว์เลยให้พี่โชว์เลย
อ่านะครับ เช่นพระสมเด็จใบโพแต่ว่าต้องบอกว่าในองค์ในมือเนี่ยเป็นเนื้อโขลกก็ราคาก็อยู่หลักพัน
แต่โขกจะแพงกว่า ครับแต่ถ้าเป็นเนื้อขาวดินเผาธรรมดา
แต่ถ้าเป็นเนื้อดินเผา ดินเผานี่อยู่หลักร้อย
อ่ายังจับเช่าได้
ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดร้อยแปดร้อยประมาณนี้นะครับแล้วก็มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
ครับ
นอกนั้นก็จะมีชุดพระสมเด็จนะครับในปีต่างๆเช่นสมเด็จในปีสองห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
สองห้าหนึ่งเก้า
อ่าอย่างนี้นะฮะ
นะครับสองห้าหนึ่งสอง
อยากให้
สองห้าหนึ่งห้า
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นขึ้นมาหลักพัน
พันและอ่า
หลักพันก็จะเริ่มตั้งแต่อย่างเงี้ยครับพระสมเด็จเนี่ยเรียกว่าพิมพ์ตื้น
ครับ ครับ
จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็คือวัตถุมงคลของปู่เนี่ยถ้าเป็นระบุปีเป๊ะๆเนี่ยค่อนข้างยากเพราะนั้นเราจะดูเป็นในส่วนของยุค
ยากเข้าใจเข้าใจในส่วนยุคเอาว่าช่วงพศนี้ถึงพศนี้อะไรประมาณนั้นเอา
อ่า ใช่ ครับอันนี้ก็ขยับขึ้นไปหลักพันนะครับในส่วนของพระสมเด็จซึ่งในปีเดียวกันดังกล่าวนี้ก็จะมี
ครับ
อีกหลายพิมพ์อีกเยอะนะครับอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเฉย
ครับ อ่าอยากคือถ้าเกิดใครสนใจจริงเนี่ยเข้าไปที่กลุ่มพี่เขาได้เลยนี่ตรงนี้เลย
YouTube ก็จะเป็นหลวงปู่ดูวัดสแกกลุ่มไตรอุทิศนะครับในเพจก็ชื่อเดียวกันหลวงปู่ดูวัดสแกกลุ่มไตรอุทิศ FC
ครับ อ่าก็ search ได้ทั้งสองถ้าสนใจก็เข้าไปสอบถามในนั้นได้
ได้ครับ
นะครับการเช่าหาฝากฝากแนะนำสำหรับท่านที่ชื่นชอบหรืออยากจะเช่าหาควรจะ ยังไงบ้างอะไรยังไงไหมนะครับ
ก็วัตถุมงคลของหลวงปู่ดูท่านปัจจุบันเนี่ยที่เราไล่เรียงมาทั้งหมดว่าจะเป็นเนื้อผงหรือโลหะเนี่ยปัจจุบันมีของปลอม
ครับ เยอะมากด้วย
เยอะเยอะมากนะครับแล้วก็มีมาในทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วทีนี้ว่าในการเช่าหาบูชาก็
ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นคำแนะนำทั่วไปก็คือเช่าหาบูชาในปัจจุบันเราเนี่ยดูแค่พระไม่พอศึกษาแค่พระไม่พอก็อาจจะต้องดูผู้ให้บูชาด้วย
ครับ ใช่
ในส่วนของการรับประกันต่างๆ
ครับ ใช่ครับถ้าซื้อกับพี่ชัดนะครับหรือซื้อกับผ่านในกลุ่มไตรอุทิศนี่แท้แน่นอนสบายใจได้ผมการันตีให้อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งชั้นนะครับสบายใจได้นะครับพี่
ครับ
เมื่อกี้นี้เห็นว่าพี่เนี่ยกำลังทำหนังสือเกี่ยวกับรวบรวมวัตถุมงคลแล้วก็ประวัติวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ต่อเนื่องมาสำหรับในส่วนของการศึกษาแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ศรัทธาและก็การศึกษาในส่วนของวัตถุมงคลในองค์หลวงปู่ดู่นะครับปัจจุบันไตรอุทิศเราเนี่ยกำลังทำหนังสืออยู่
ฝาก ครับพี่ ครับ อ่า
นะครับชื่อหนังสือว่าพระพรหมปัญโยวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่แห่งวัดสแก
อืมถ้าเกิดใครสนใจ
นะครับ
นะครับติดต่อพี่เขาไปเลยนี่ผมเชื่อว่านะครับพี่ถ้าเทปเนี้ย on air ออกไปหรือเพื่อนเพื่อนเห็นเอ่อเทปเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะอยากได้ทั้งพระ
ครับ
อาจจะอยากได้หนังสือสามารถติดต่อพี่ได้ที่ไหน
ครับก็ติดต่อทางเพจนะครับติดต่อทางเพจหลักๆเพจก็เป็นเพจหลวงปู่ดู่วัดสแกกลุ่มไตรอุทิศ
อ่านี่ขึ้นที่อยู่นี้เลยนะครับ ครับอ่า แล้วมีกลุ่มไหมพี่หรือเป็นเพจอย่างเดียว
อันนี้เป็นเพจรวมเลยของกลุ่ม
เพจรวมอ่า
นะครับเราก็จะดูแลกันอยู่ตรงนั้น
อ่าก็คืออยากจะ
นะครับส่วนหนังสือ
อยากจะเช่าหาในนั้นได้เลย
ใช่ครับแล้วก็หนังสือก็จะเปิดจองกันในนั้นต้องบอกว่าหนังสือนะครับรายได้ทั้งหมด
ครับ ในนั้นเหมือนกัน ครับอ่า
นะครับ ทำบุญเข้าวัดสแกร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสุดยอดเลยพี่นี่นะครับผมจองด้วย
นะครับ ครับ
ผมจองด้วยห้าเล่มเปิดจองเมื่อไหร่หรือว่าเปิดรับเมื่อไหร่
เดือนกรกฎา
เปิดจองกรกฎา
ใช่ครับแล้ว
นะครับ รับหนังสือได้
น่าจะวันตุลา
ตุลาก็ประมาณตุตุลารับหนังสือ
ไม่เกินเอาเป็นว่าไม่เกินดีกว่าไม่เกินตุลา
อ่าไม่เกินไม่เกินตุลาโอเคแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับพี่ว่าเทปเนี่ยเราได้บันทึกกันในวันในช่วง เดือนพฤษภาปีหกห้านะครับเทปมันก็อาจจะอยู่นาน
ครับ
นะฮะอยู่ใน YouTube อีกนานคนอาจจะไปเห็นในช่องทางเพจหรือในช่องทางสื่อออนไลน์อีกนานต้องบอกก่อนว่าถ้าอยากจะได้จริงๆทักมาถามก่อนนะเผื่อเกิดคุณไปดูอีกปีเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบห้าหนังสือหมดพระหมดแล้วก็ราคาไม่ใช่อย่างที่เราคุยแล้ว
ครับ เพราะเพราะมีจำนวนจำกัด
นะครับมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับก็ก็สนใจก็ทักเพจพี่เขามาได้นะครับทักเพจพี่เขามาได้นอกจากหนังสือนะครับเห็นพี่ยังยังทำมูลนิธิหลวงปู่ดู่ชื่อชื่อมูลนิธิอะไรนะครับพี่ฝากแนะนำได้เลย
ครับ ครับ ในส่วนของไตรอุทิศก็ทำกันทุกอย่างอยู่แล้วนะครับก็กำลังปลูกสร้างอยู่ในส่วนของมูลนิธินะครับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ
ครับ ครับ ครับ
นะครับกลุ่มไตรอุทิศ
อ่า
เพราะนั้นก็จะมีงานบุญกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับก็ฝากติดตามรายได้ของในส่วนหนังสืออันนี้ทำบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในส่วนของสาธารณประโยชน์ต่างๆมูลนิธิ
ครับ มูลนิธิครับ ครับมูลนิธิที่ตั้งอยู่ที่ไหนที่วัดเลยหรือ
หน้าวัดสแกนะครับหน้าวัดสแก
หน้าวัดสแกเลยนะครับคืออยากมูลนิธิก็เหมือนทั่วไปอยากจะมาทำบุญทำอะไรได้เลย
ใช่ครับใช่ครับก็จะมีกิจการความเคลื่อนไหวช่วยงานบุญอะไรต่างๆนะครับก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ไหมฮะ ครับ อ่า ได้เลยได้เลยโอเคเทปนี้นะครับพี่เดี๋ยวผมก็จะต้อง ขอขอบพระคุณนะครับพี่ชัดนะครับอ่าพี่ชัดชัยมงคลนะครับพี่ที่มาถ่ายทอดนะครับชีวประวัติและวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ด้วยนะครับและหลวงปู่ดู่ท่าน
ครับ ครับ
เมตตาอยู่แล้วนะครับพี่
ครับเดี๋ยวฝากพี่อ้วนแจก FC ด้วย
อ้าวโอ้โหเอาอย่างนี้พี่ สำหรับท่านใดที่อยากจะพี่เขาแจกและแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพี่เขาแจกผมออกค่าจัดส่งให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้สมาชิกนะครับ ที่ดูเพจอ้วนพระรามห้า FC แล้วกันนะครับในช่อง YouTube เนี่ยผมคงจะแจกพี่ไม่ได้นะครับพี่ดู YouTube แล้วพี่ตามมาในเพจอ้วนพระรามห้า FC แล้วกันแล้วมาเล่าเรื่องราวว่าท่าน ศรัทธาหลวงปู่ดู่เพราะอะไร
อ่าครับครับ
นะครับสักกี่ท่านดี
ครับ ห้าท่าน
ห้าท่านที่โดนใจเดี๋ยวผมจะให้พี่เขามาคอมเมนต์ตอบเลยชอบคนไหนให้พี่เขามาแรนดอมเอาเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ท่านดูคลิปนี้ออกไปแล้วคุณเข้าไปติดตามในเพจอ้วนพระรามห้า FC แล้ววันไหนนะครับไปติดตามให้ดีนะถ้าวันไหนผมโพสต์ว่าท่านศรัทธาหลวงปู่ดู่วัดสแกเพราะอะไรนะครับอธิบายมาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับในวันนั้นแหละพี่ไปคอมเมนต์กันแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ชัดไปเลือกตอบเอาเองด้วยตัวเองเลยจะได้เป็นกลางผมจะได้ไม่ได้ว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงเอ็นเอียงไปให้ใครก็ให้พี่เขาไปตอบก็ให้พี่เขาแจกเลยนะครับเดี๋ยวพระเอาไว้ที่ผมแล้วถ้าเกิดเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมส่งให้
ได้ครับ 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 ได้
ถ้า Facebook นี้ตอบคอมเมนต์คุณเมื่อไหร่คุณคือผู้โชคดีแน่นอนเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับวันนี้
ครับ
เราทั้งสองท่านนะครับก็
ครับ
ต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ้วนพระรามห้า FC ในทุกๆช่องทางด้วยวันนี้ผมและพี่ชัดลาไปแล้วนะครับพี่ อี พี หน้าจะเป็นยังไงไปติดตามกันวันนี้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียดายพระพี่ไม่ได้เอามานะ